สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเลชั่นนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ วันที่ 14 ตุลาคมนี้นะครับ เดอะไทม์สื่อของอังกฤษออกมารายงานข่าวว่าตระกูลเกลเซอร์จะพิจารณาขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต่อเมื่อมีข้อเสนอระดับ 10000 ล้านเหรียญสหรัฐยื่นมาให้พิจารณาหรือเทียบค่าเงินอังกฤษก็อยู่ที่ราวๆ 9,000 ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้เซอร์ จิม แรทคลิฟฟ์เปิดเผยต่อสาธารณชนผ่านทาง Financial Times ว่ามีความสนใจที่จะซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีการหารือกับโจเอลและอับราม เกลเซอร์แต่ทั้งคู่ไม่มีความประสงค์ที่จะขายสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งนี้แรทคลิฟฟ์ซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าของสโมสรนีและโลซานมีความพยายามที่จะซื้อกิจการสโมสรเชลซีเช่นกันแต่ไม่ประสบความสำเร็จโดยท็อดด์ โบลี่เป็นแกนนำกลุ่มทุนที่เข้ามาเทคโอเวอร์สิงโตน้ำเงินครามจากโรมันอับราโมวิชที่ตัวเลข 4,250 ล้านปอนด์ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งราคาเอาไว้ณตอนนี้ครับสำหรับตระกูลเกลเซอร์นะครับเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพิจารณาขายสโมสรก็ต่อเมื่อมีข้อเสนอเข้ามาอยู่ที่ระดับ 10000 ล้านเหรียญสหรัฐใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ